Moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ เนื่องจาก Binance Coin นะครับทะลุแนวต้านที่ 460 ดอลลาร์ อันนี้เป็นตลาดกระทิง หรือเป็นขาขึ้นของ Binance อย่างแน่นอนนะครับ นั้นวันนี้เราก็ไปรับชมในข้อมูลข่าวสารด้วยกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างที่ยืนยันว่า Binance จะเป็นอยู่ในช่วงของตลาดกระทิงในเหรียญของมันทันที เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวข่าวด้วยกันนะครับ ผู้ซื้อนะครับก็มาถึงระดับราคาใหม่แล้ว หลังจากที่ 3 วันของการเคลื่อนไหวของราคานะครับ ก็ไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับโมเมนตัมที่สูงขึ้นนะครับ ไปนั้นไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับ เนื่องจากสกุลเงินดิจิตอลเนี่ย ไปถึงโซนนะครับที่ซื้อเกิน BNB ซึ่งมีแนวโน้มนะครับที่จะถูกปฏิเสธที่ระดับสูงสุดเมื่อเร็วๆนี้นะครับ นี่หากเป็นราคาที่ลดลง อาจล่วงลงระดับที่ 460 ดอลลาร์นะครับ อย่างไรก็ตาม BNB กลับมาอยู่เหนือแนวรับที่ 460 ดอลลาร์ได้นะครับ ก็จะส่งสัญญาณการเริ่มต้นใหม่ของแนวโน้มขาลงนะครับ ในขณะที่ มีการเขียนอยู่นี้นะครับ หรือมีการรายงานข่าวอยู่นี้นะครับ BNB นะครับ มีการซื้อขายอยู่ที่ 486.42 ดอลลาร์ ฉะนั้นตัวบ่งชี้ของ Binance Coin นะครับ Altcoin จะอยู่ที่ระดับ 79 ในดัชนีของ Relative นะครับ Strength Index เป็นระยะเวลา 14 นะครับวัน ขณะที่ Binance Coin นะครับกำลังซื้อขายในพื้นที่ที่มีการซื้อมากเกินไปนะครับ มีความเป็นไปได้ที่สกุลเงินดิจิตอลจะตกอยู่ในโซน ซื้อนะครับเกิน สิ่งนี้ได้รับคำยืนยันมาโดยรายวันนะครับ ข้อมูลจากรายวันโดยการสุ่มนะครับ เนื่องจาก การซื้อเนี่ยมันอยู่เหนือ 80% ของเส้น SMA 21 นะครับ หรือ 21 วันนะครับ และเส้น SMA 50 วันเนี่ยชี้ไปทางทิศเหนือนะครับ ซึ่งบ่งชี้ถึงแนวโน้มขาขึ้น ตัวชี้วัดทางเทคนิคนะครับ ระดับแนวต้านหลักนะครับที่ 700 ดอลลาร์และ 750 ดอลลาร์นะครับ ระดับการสนับสนุน นะครับที่ประมาณ 400 ดอลลาร์และ 350 ดอลลาร์ และทิศทางต่อไปของ BNB ต่อ USD นะครับคืออะไร Binance Coin นะครับมีแนวโน้มที่จะกลับตัวขึ้น หลังจากมีการพักตัวเล็กน้อยนะครับบนกราฟราย 4 ชั่วโมง BNB ต่อ USD ทะลุแนวต้านที่ 460 ดอลลาร์ มีแนวโน้มขาขึ้นอีกนะครับ ในขณะที่เขียนอยู่เนี่ย แท่งเทียนนะครับขาลงเนี่ยทดสอบระดับนะครับ ที่ประมาณ 78.6% นะครับเป็น ระดับ การวัดมาตรฐานของมันที่ชื่อว่า Fibonacci นะครับ Retracement นะครับ ตัวเนี้ยเขาบอกว่า มันน่ะจะทดสอบระดับนะครับ แล้วก็ทำขาลงทดสอบที่ 78.6% ฉะนั้นการถอยกลับแสดงให้เห็นว่า BNB จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เริ่มต้นการกลับตัวเนี่ย ในส่วนขยายที่ประมาณ 1272 นะครับ ประมาณ 1.272 ของตัววัดมันนะครับ หรือประมาณ 480.58 ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นข้อจำกัดนะครับของมันเนี่ยคือการวิเคราะห์นะครับ และการคาดการณ์เนี้ย เป็นแนวคิดนะครับ เห็นส่วนตัว อย่าใช้เป็นการลงทุนในการซื้อขายเป็นหลักนะครับ ให้กระจายความเสี่ยงนะครับ เพราะว่า ทางเนี้ยนะครับเขาก็ได้เป็นการวิเคราะห์มานะครับ แล้วก็ความเป็นไปได้เนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ในการลงทุน ดังนั้นใครชอบ BNB นะครับ ก็ ในช่วงนี้แนวโน้มเนี่ย น่าจะเป็นตลาดกระทิงก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งก็ต้องดูเหมือนกันนะว่า Bitcoin จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่โดยตัวของมันนะครับ แรงซื้อที่คนมั่นใจ BNB มากเราซื้อมากเนี่ย ก็คงเห็นละนะครับว่า ไม่ว่าจะ Bitcoin Ethereum แล้วก็ ทาง Cardano หรือ ADA นะครับ ก็มีคนซื้อค่อนข้างมากนะครับ เข้ามาในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เขาเลยตัดสินใจ เอาเหรียญ BNB นะครับ ซึ่งเป็นอันดับ 5 เนี่ย ก็ไว้ในพอร์ตการลงทุนเหมือนกัน ฉะนั้นการซื้อมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ราคามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าบางจังหวะเนี่ย ราคามันก็อาจจะอยู่ในการทดสอบระดับของมันนะครับ แต่ก็เชื่อว่าถ้ามันพ้นที่ 640 นะครับ ก็เป็นยันการขาขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ BNB จะไปได้นะครับ ถึง 700 กว่าเลยนะครับ ดอลลาร์อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรนะครับ ก็สามารถให้ความเห็นมาได้นะครับว่า BNB จะอยู่ในช่วงขาขึ้น ได้หรือไม่นะครับ ถ้า ขึ้นได้นะครับ กด 1 ไม่ได้กด 2 จะขึ้นไม่ได้หรือได้ยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ อันนี้เป็นนักวิเคราะห์จาก Crypto News นะครับ ในแพลตฟอร์มของต่างประเทศนะครับ เชื่อว่าถ้าเกิด BNB นะครับ ทะลุมาได้ถึง 640 ดอลลาร์เนี่ย มันก็อาจจะฉุดเป็นตลาดกระทิงทันที ฉะนั้น ผู้ชมทางบ้านคิดว่าอย่างไรครับ BNB จะไปต่อได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องติดตามชมด้วยกัน ในข่าวเป็นระยะระยะนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube หลายกลุ่มนะครับโดยเฉพาะไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็กลุ่มนี้นะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่เป็นกลุ่มที่ช่วยท่านจริงๆนะครับถ้าเกิดท่านอยากมีสังคมมีเพื่อนเข้ามาคุยกันในไลน์ได้นะครับเพื่อจะทำให้การลงทุนของท่านมีแนวโน้มที่จะไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับ และเราก็ขอบคุณนะครับสำหรับทุกท่านด้วยนะครับแนะนำว่าถ้าเกิดจะเข้าไลน์ให้ทักมาที่ Facebook เท่านั้นหรือเพจเท่านั้นนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราขอบคุณสปอนเซอร์2ตัวไม่ว่าจะเป็นออนซอนนะครับแล้วก็ทาง Copycat นะครับโดยเฉพาะ Copycat ก็จะเป็นCopy Trader นะครับก็จะมีหลายแพลตฟอร์มนะครับก็ลองเข้าไปลงทุนกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Copycat ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ดีนะครับก็แนะนำนะครับโดยทางช่องของเรานะครับ COIN NEWS MOON แต่สำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ และเราหวังว่า BNB นะครับจะ go to the moon ด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Copycat.